เน็ตไอดอลดังเมายาคิดฆ่าตัวตาย ขับ BM ชนเรียบยับ 9 คัน ล่าสุดช็อกหามส่งโรงพยาบาล จากกรณีมีการเผยแพร่ข่าวทางโซเชียลเน็ตเวิร์กกรณีเน็ตไอดอลสาวขับรถหรูชนรถบนถนน 9 คันรวด เหตุเกิดหน้าห้างเอสพลานาดรัชดา แล้วลากยาวมาถึงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินศูนย์วัฒนธรรม เมื่อช่วงเย็นวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกประพินวิทย์เสนาแปลง รองสารวัตรสอบสวนสน.ห้วยขวาง เผยว่า ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนกันจำนวนหลายคัน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย บนถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาเข้า หน้าศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดา แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร จึงรุดเดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบมีรถยนต์ชนกันรวม 9 คัน มีผู้บาดเจ็บหลายคนบนถนนรัชดา ตรงข้ามเอสพลานาดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา เบื้องต้นผู้ก่อเหตุ เน็ตไอดอลชื่อดังวัย 28 ปี ขับรถเก๋ง BMW สีขาว เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวมาที่สน.ห้วยขวาง เพื่อสงบสติอารมณ์ แต่เจ้าตัวยังให้การวกวน ถามตอบไม่รู้เรื่อง และเอาแต่นั่งสมาธิและสวดมนต์ เจ้าหน้าที่กำลังติดต่อญาติให้มาที่สน.ต่อมาเจ้าตัวเกิดอาการช็อกเป็นลมจึงเร่งตัวนำส่งโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียล ทางด้านนายสุภอัตกุลสิงห์อายุ 36 ปี ผู้ที่ขับรถ Honda Civic สีบรอนซ์ซึ่งถูกชนเป็นคันแรกเปิดเผยว่า ตนขับรถบนถนนรัชดาด้านขาเข้ามุ่งหน้าแยกพระราม 9 เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรู้สึกว่ามีรถมาชนบริเวณด้านท้ายเสียหายจนเหยียบเบรกไม่ได้ จึงพยายามขับรถเข้าด้านซ้ายก่อนจะไปชนกับรถแท็กซี่ แล้วหมุนไปชนกับรถเก๋ง Honda Mobilio สีดำ ก่อนจะหยุดนิ่งที่บริเวณเกาะกลาง ขณะเดียวกันตนสังเกตเห็นรถ BM คันที่ชนท้ายรถตนยังขับต่อไปก่อนจะไปชนรถที่อยู่ด้านหน้าอีกจำนวนหลายคัน ร้อยตำรวจเอกประพินวิทย์เปิดเผยอีกว่าจากการตรวจสอบภายในกระเป๋าพบยาคลายเครียด แต่ไม่พบบัตรประจำตัวผู้ป่วยทางจิต และจากการสอบถามญาติและเพื่อนทราบว่าสาวคนดังกล่าวถูกถอนหุ้นจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับยาลดความอ้วน และมีปัญหาเรื่องส่วนตัวทำให้เกิดอาการเครียด จึงกินยาคลายเครียดตลอด และอยู่ระหว่างการเข้ารักษาบำบัดทางจิต อย่างไรก็ตามขณะนี้สาวคนดังกล่าว ยังเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หากอาการดีขึ้นจะเชิญตัวมาสอบสวน หากพบว่ากระทำความผิดจริง จะแจ้งข้อกล่าวหา ขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ และทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย นอกจากนี้จะดำเนินการส่งตัวไปตรวจหาสารเสพติด หากพบสารก็จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน
มึงมีไฟแช็กไหม มึงรู้ได้ไหมไม่กูจะตายทำไมมึงฆ่ากูทำไม
แล้วคนอื่นนะครับ
ก็กูจะตายแล้วฆ่ากูดิเริ่ม1 2 3ทำเลย ไม่ ควรทำร้ายกูซะเพราะกูอยากทำร้ายนี่แหละกูวอน ยิงตำรวจยิงยืมปืนหน่อยดิยิงหน่อยดิ ยิง1 2 3กูยิง ยิง
ตั้งแต่นู่นเลยครับ
เอากูไปขังคุกเลยเร็ว เอากูไปขังคุกไหม
ช่วยดูตรงนี้นะ
ทำไมไม่ทำล่ะ
เนี่ยรถเขาเนี่ย
ยืมไฟแช็กด้วย
BM นี่นะ
ไฟแช็กด้วย ไฟแช็ก
ต้นเรื่อง
ไฟแช็ก
อยู่เฉย
กูก็จะเผาตายอันนึงถ้าคนทำตายอ่ะ นี่ดิ กิรดา ก็ไม่ทันหวน ขอไฟแช็กด้วย
ขับรถแล้วดีหรูเลยเนี่ย ขับรถบีเอ็มมา
เดี๋ยวพูดทำไมบัตรประชาชนกูเองกูจะทุบรถกูเลย
เดี๋ยวครับรอดู
ข้างซ้ายในกระเป๋า
รั่วแน่เนี่ย
มากูเขียนให้มากูเป็นสติพอมา
เล่นยาเยอะเปล่าไม่รู้พี่
เอามากูเขียนชื่อกูให้
เล่นยาเยอะเปล่าไม่รู้หลุดบอกอยากตายขับรถชนเอาขับบีเอ็มด้วยนะ ขับบีเอ็มด้วยนะ ประชดยังไงวะบอกอยากตายก็ไปชนดาวนี่เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใจไม่เย็นเหรอ พ่อแม่ถูกไหม ถามว่าไง ไปป้าพวกนี้เลยจบ โอ้แม่ กินแล้วเนี่ย หายาวมากใช่ไหม โรมี่ครับพี่ผมยาวแค่ไหนให้ถามหน่อยดิ ตกใจแทนทำไมอ่ะ
ดูดิ เห็นเลยป่าวะเห็นตอนชนไหม
เห็นรถคันนี้เบรกยาวนี่แล้วก็มาชนตรงนี้อีกทีหนึ่ง
กระเป๋ากูอยู่แล้วก็มาจากรถกูเลยอ่ะ บัตรประชาชนโอ้ยโอ้ย บัตรประชาชนไม่เอานะ เอาจากไหนกระเป๋าของกูก็ของกูจบ
เขาไม่ไปไหนหรอกนะ
เอาไปเลยให้ทุกอย่าง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ไปแล้วผู้หญิงคนนั้นเหรอเห็นของแผ่น
เรียกประกันก่อนเดี๋ยว
ไม่ให้กูไม่ขายกูให้ฟรี
มีบัตรประชาชนไหม
กูให้ผู้หญิงคนที่โทรศัพท์เราให้ใบนี้207,000 208,000กูให้เขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วบอกเขาด้วย
ก็คือคนเจ็บในแท็กซี่คนหนึ่งก็เจ็บหนักครับ แล้วก็ฝั่งนี้คนหนึ่ง
คนนี้เจ็บไหมไม่เจ็บครับผู้ขับรถผู้ก่อเหตุครับ ยังเลยครับพี่
ให้มีปืนไหมบุหรี่ บุหรี่
บุหรี่บุหรี่ดูหน่อยดิ ฮะบุหรี่บุหรี่ก็ดูหน่อย
ไม่ให้เขาเลยก็ได้
แล้วจัดการให้เขาหน่อยจัดการต่อด้วย
กูทำเป็นเอามา มาไม่เหรอไม่บุหรี่นี่มาไม่เอาในรถใช่ไหม
เอาไปเอาต่อให้เขาหน่อย
ไม่เห็นเลยไง
ใจเย็นๆ
เอาอีกตัวหนึ่ง ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอเอาเกิดไม่ได้ไปตัวหนึ่ง
ระวังไฟนะระวังไฟนะน้ำมันรั่วนะ
เอามาตัวหนึ่ง
น้ำมันรั่วนะระวังไฟนะ ระวังน้ำมันนะ
โย รู้ได้ไงรู้นี่ไงอยู่สี่คนก็อยู่ได้
เรามีญาติไหม เรามีญาติไหม เรามีญาติหรือเปล่า
ใครบุหรี่ตัวดิ
ตัวเดียวพอแล้วครับ
บุหรี่มันยากเกินไปเดินซื้อดูไหม
ไหนตัวไหมยัง
โอ๊ย ถามหน่อยดิมันยากไหม
สงสัยจะหลุด ใส่มาเยอะนะ
กูถามหน่อยดิถ้ามึงไปลุมแล้วเก็บเรียบร้อยแล้วมึงไม่ต้องมาลุมกูเลย
ไม่เป็นไรใจเย็นนะใจเย็น
มึงกับกู เพราะถ้ากูนะ
พอแล้วพอแล้ว
เร็ว ไปทำให้คนอื่นไม่ติดขัดก่อนแล้วมึงค่อยมาสนใจกูเดือดร้อนคนอื่นไหมถามหน่อย
ระวังโดนกินนะพี่
ทำไมอ่ะไม่ได้ของแท้ของเจ็ด แปด 300,000เนี่ยเราซื้อมาด้วยกัน
นู่นขับบีเอ็มนู่น
เอาบัตรประชาชนไปใช้หรอ